ตัวนี้จะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบรรยากาศด้านเทิงของตัวเมืองซำเหนือเนาะ จะมีบรรดาภูผาป่าไม้อ้อมรอบของตัวเมืองเนาะ อันนี้บรรยากาศ อยู่แถวใจกลางเมืองเนาะเจ้าสบายดีท่านผู้ชม ช่อง Sack Vientiane Channel ตอนนี้ข่อยมาอยู่ที่เมืองซำเหนือแขวงหัวพันเนาะ หลังจากที่เดินทางมาเมื่อคืนนี้ฮอดประมาณ สิบเอ็ดโมงกลางคืนเนาะ ออกจากสวนครัวดำเนินมานี่ร้อยกิโลแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงกับสามนาทีนะ เป็นเมืองเอกของแขวงหัวพันนะให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าของอันน่ะตัวเมืองซำเหนือเนาะในเทศบาลเมืองซำเหนือเนาะถือว่าอากาศดีหลายเนาะด้านหลังจะเป็นสันภูแต่ว่ามีหมอก จะมีหมอกลงเนาะด้านหลังเป็นสันภูเป็นแม่น้ำเป็นคลองน้ำเนาะถือว่าอากาศกำลังดีเนาะประมาณสิบแปดหาสิบเก้าองศา อากาศเย็นดีนะอันนี้ในเขตเทศบาลจะอยู่แถวห้องว่าการแขวงเนาะตัวนี้ จะอยู่ครัว เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมย่างไปเลาะอยู่สนามเนาะสนามกลางให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศอยู่สวนนานาลาวหุงเนาะสวนสาธารณะใจกลางเมืองซำเหนือเนาะด้านหลังจะเป็นห้องว่าการห้องว่าการแขวงเนาะและจะมีหลักหมายเอกลักษณ์แห่งหัวพันเนาะด้านหลังข้าพเจ้าเนาะถือว่าบรรยากาศตอนเช้าถือว่าดีหลายอุณหภูมิอยู่ประมาณอยู่สิบแปด สิบเก้าองศาตอนเช้าเนาะด้านหลังข้าพเจ้าเป็นหอวัฒนธรรมเนาะหอวัฒนธรรมแขวงและด้านหลังตัวหลังสีขาวนี่คือสิแม่นห้องว่าการแขวงเนาะ จะมีเสาหลักเมืองเนาะ จักหน่อยจะพาท่านผู้ชมเลาะไปเบิ่งว่าบรรยากาศอยู่เขตเทศบาลเมืองซำเหนือ มีบรรยากาศแนวใดแน่เนาะเบิ่งวิถีชีวิตของประชาชนอยู่ตัวเมืองซำเหนือนี่เป็นแนวใดแน่เนาะเราจะพาขี่ท่านผู้ชมขี่รถเลาะเบิ่งในเขตเทศบาลนี่ถือว่าอากาศมื้อนี้ดีหลายนะอากาศยามเช้าถือว่าดีหลายเนาะอากาศกำลังดีเย็นสบายเนาะถึงระยะช่วงระยะนี้อากาศยังดีอยู่เนาะคันตกไปประมาณเดือนสิบเอ็ด สิบสองอากาศจะหนาวหลายเนาะหนาวแล้วมีฝนมีลมพร้อมเนาะตัวนี้จะเป็นจุดไฮไลท์จุดหลังจากเขาออกมาแต่เส้นนะนะจะเข้าในเมืองจะมีข้ามขัวมาจะเจอนี่เลยเนาะเสาหลักเมืองสัญลักษณ์ของเมืองซำเหนือเนาะและอยู่อ้อมรอบตัวเมืองนี่จะเป็นภูผาเนาะเป็นภูแต่เดี๋ยวนี้จะเริ่มมีหมอกลงตามภูเนาะอากาศถือว่าเย็นดีเนาะอากาศเย็นดีอากาศบริสุทธิ์เนาะด้านหน้านี่จะเป็นหอวัฒนธรรมแขวงหัวพันท่านผู้ชมแนมไปเบิ่งอยู่ด้านภูเนาะจะมีหมอกลงเต็มเนาะรูปแบบของเมืองนี่จะไปทางเวียดนามส่วนใดส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแม่น้ำไหลผ่านนี่เนาะจะมีเสียงแม่น้ำเสียงน้ำไหลเนาะ ຖືວ່າຈະເປັນເມືອງທີ່ບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເບິ່ງວິຖີການດຳລົງຊີວິດຂອງປະຊາຊົນກໍຖືວ່າຄັບຄາໜາແໜ້ນດີເນາະ ອາກາດດີເນາະ ເອົາເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ ພາທ່านผู้ชมขี่รถເລາະເບິ່ງຢູ່ໃນເທດສະບານເມືອງຊຳເໜືອເນາະ
ห้าร้อยปลาย
ເບິ່ງວ່າວິຖີຊີວິດຫຼືວ່າການດຳລົງຊີวิตอยู่เขตนี้เป็นแนวใดเนาะ เบิ่งບັນຍາກາດສອງຝັ່ງຝັ່ງຂອງຫົນທາງເຂດ ກໍຖືວ່າອາກາດດີເນາະ ຢູ່ຢູ່ຕົວເມືองຊຳເໜືອນີ້ ຊ່ວງນີ້ກໍຖືວ່າຍັງບໍ່ໜາວບໍ່ເຢັນປานใดเนาะ อากาศพออยู่
ว่ามันบ่อยู่ มันอยู่ย่านอยู่
ບັນຍາກາດເນາະ ຢູ່ເຂດໃນຕົວເມືອງຂອງເມືອງຊຳເໜືອ
แก้วหลักเมืองเนี่ย ข้ามน้ำซำเลย
ບັນຍາກາດເນາະ ເຮົາມາຮອດອັນນ່າ ຫໍແກ້ວຫຼັກເມືອງເນາະ ອາກາດມື້ນີ້ກໍຖືວ່າທ້ອງຟ້າເປີດເນາະ ກໍມີແດດ ນີ້ເຮົາມາເສັ້ນຈຸດທີ່ມີອັນນ່າຂອງທະນາຄານການຄ້າຕັ້ງຢູ່ເນາະ ກໍຖືວ່າໜ້າຢູ່ອີກເມືອງໜຶ່ງເນາະ ເມືອງເອກຂອງແຂວງຫົວພັນ ຄືເມືອງຊຳເໜືອ
ตลาด
ກໍຖືວ່າສະໄຕຮູບແບບຕົວເມືອງຄ້າຍໆຄືຂອງຫວຽດຫວຽດນາມ
เอ้ยที่สำนักงานปกครอง แค่นี้เลยห้องว่าการแขวง
ດ້ານຂ້າງນີ້ຈະແມ່ນຫ້ອງວ່າການແຂວງ
เส้นทางสวยงามเนาะ
ເສັ້ນທາງແຖວໃນເມືອງກໍຖືວ່າງາມ ຖ້າໄດ້ເຂົ້າມາຊົມແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມກົດກະດິ່ງເນາະເພື່ອອັບເດດຄລິບໃໝ່ໆແລະຢ່າລືມກົດແຊໝູ່ຄູ່ຮູ້ນຳເນາະ ຫຼືວ່າທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດຢາກມາທ່ຽວເມືອງຊຳເໜືອຫຼືວ່າແຂວງຫົวพันหรือว่าเมืองอื่นอยู่ในแขวงหัวพันก็มาได้เส้นทางสะดวกสบายเนาะ จะมาทางมาเส้นปากซันแขวงบริคำไซก็ถือว่าสะดวกสบาย
มีวัดอีก
ข้างหน้าก็เป็นวัดโพไซสนาราม อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในเมืองซำเหนือเนาะ ยามเช้าก็ถือว่าอากาศดี เอาขอบใจเนาะท่านผู้ชมที่ให้การติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวใหม่ๆเนาะ อย่าลืมกดแชร์พร้อมเนาะ ขอบใจสำหรับคลิปนี้เนาะ
ปิดในคลิปไว้นะ
เจอกันในคลิปหน้า ส่วนหลายจะเป็นเวียดเนาะมา
อืม มันเปลี่ยน
แต่ซำเหนือไปหาเวียงไส ยี่สิบห้ากิโลเนาะ
อืม